สวัสดีครับ เดี๋ยวเราวันนี้นะครับ เรามาทำมาม่าเล้งแซ่บกันดีกว่านะครับผม ก็ ง่ายๆเลยนะครับ เราใช้มาม่าบิ๊กแพ็คนะครับ ห่อใหญ่นะฮะ นี่นะครับ ต้มนะครับ ให้เส้นมัน สุกแล้วเดี๋ยวเราก็ เอาไป ล้างน้ำเย็นนะครับ น้ำหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำน้ำเล้งกันนะครับ น้ำต้มยำกันนะครับ นี่นะครับ เราลวกเส้นมาม่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะเอาเล้งที่เราต้มไว้ เนาะมาใส่นะครับ วางไว้บนมาม่าเลยนะ โอ้สุดยอด เปื่อยมากๆนะครับนะฮะ นะครับ มานี้ก็พอนะฮะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำน้ำปรุงกันนะฮะ น้ำยำเล้งเนี่ยนะครับเราก็ใช้น้ำที่ต้มเล้งนะครับ น้ำต้มเล้งก็คือเอาน้ำเปล่านะฮะต้มเล้ง ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ ใส่ ผักชีนะครับ ใส่หอมหัวใหญ่นะครับผม แล้วก็เคี่ยวไว้สักประมาณ1ชั่วโมงนะครับ เนาะเล้งมันก็จะเปื่อยนะ ก็ เดี๋ยวถ้าใคร ไม่รู้จะต้มยังไงนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะครับ นะครับ น้ำก็ใช้น้ำซุปนี่เลยนะครับ ง่ายดี นะครับ ใช้ประมาณ น้ำซุปประมาณ3ทัพพีนะครับ ก็ น้ำปลานะฮะ 1 2 3มะนาว3ช้อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่พริกนะครับ พริกประมาณสัก เอาเป็นพริกขี้หนูนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ 1 ช้อนครึ่งก็ได้ แล้วแต่ชอบนะ อันนี้จะสับหรือว่าทุบก็ได้นะครับผม นี่นะฮะ ก็เอาใบ ผักชีไปเรื่อยนะครับผม ใส่ลงไป ชิมน้ำซุปนิดนึงนะ แซ่บมาก เทน้ำซุปลงไปนะครับผม ก็จะได้พอดีนะ ก็จะได้เมนู มาม่าต้มยำเล้งนะครับผม ก็ประยุกต์มาจากต้มเล้งเฉยๆนะ อันนี้เราก็แค่ลวกมาม่าใส่ด้านล่าง แล้วก็ เอาเล้งแล้วก็ปรุงน้ำยำนะ ลงมาใส่ข้างบนนะครับผม ก็วันนี้ก็ทำง่ายๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะฮะ ถ้าใครอยากทานลองเอาไปทำดูนะครับ รับรองแซ่บนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ